เอาเลยครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาพบพี่กันอีกแล้วนะครับทุกคนครับทุกคนครับอาจจะเห็นว่า ข้างหลังพี่ทำไมมันเปลี่ยนเปลี่ยนไปเรื่อยจริงๆเดี๋ยวจะไปถ่ายที่แบบ ตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้น เพื่ออะไรทำไมเราต้องหันไปนู่นไปนี่ถ่ายที่เดิมไม่ได้ไงคือไม่ใช่อะไรครับทุกคน คือบ้านกูมันรก ไม่ได้ รกไม่ไรเฮียเออดูเสร็จแล้วก็โอเคนะครับน่าจะเข้าใจ คุณทำไมกูต้องมาทำอย่างนี้ด้วยวะ โอเคนะครับทุกคนก็เราไม่อยากพูดเยอะนะครับก็วันนี้ครับเราก็จะมาทำการส่องสาวกันอีกครับผม อี พี ที่ยี่สิบนะครับผม บอกเลยวันนี้กูไม่ลืม อี พี เว้ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยนะครับผมไม่อยากทำให้มันเสียเวลานะครับผมโอเคนะครับก่อนที่จะดูก็ชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยเมมกูจะเต็มแล้วไปครับผม ต่อเถอะ
กดหัวใจให้เรานะ
อุ้ยน่ารัก
แต่ทำไม แฟนเรากดให้อีกะหรี่นั่นนะ
อะไรนะกะหรี่ปั๊บ กะหรี่ปั๊บครับกะหรี่ปั๊บไม่ใช่แบบนั้นใช่กะหรี่ปั๊บทุกคนยี่อะไรอะ โอเคต่อดีกว่าเดี๋ยวกูโดน โอ้ยน่ารัก โอ้ยเฮียกูอยากมีแบบนี้มากเลยแบบ เอ้ยคงไม่มีหรอกครับ เศร้าไอ้เฮีย โอเคดูต่อ แม่ง ของขวัญแล้วล่ะ เออของขวัญเธอเหรอ โอ้ย นี่น่ารัก ทุกคนครับผมจะบอกอะไรทุกคนฟังนะครับ คลิปนี้ กูบอกว่ากูจะห้ามเขินใช่ไหม แล้วกูเขินไปแล้วหลายรอบแล้วด้วย เฮ้ย จะจะล้ม จะจะล้มล้มเลิกดีไหมวะ <laughs> ไอ้เหี้ยก็แบบ เออต่อ อะไรอ่ะหวัดดีเธอ กลับมาเหนื่อยไหม อะไรต่อ เปิดตู้เย็นกินขนม ของจริง อุ้ยน่ารักมากอะทุกคนครับ คือผมไม่ได้ขืนอะไรนะเว้ยเขาน่ารักมากเว้ยไอ้เหี้ยคือดูแลแฟนดีมากครับผม เฮ้ย อยากมีแบบนี้บ้างอะ อยากแบบกลับมาจากที่โรงเรียนกลับมาจากที่ทำงานแล้วแบบเปิดตู้เย็นมาอาเตงกินอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีเลย ไม่มีอะไรอ่ะไม่มีแฟน ต่อดีกว่า อุ้ยพี่เลิฟเหรอใช่ป่ะ เลิฟจริงด้วยพี่พี่เลิฟใช่ป่ะ ชวนแฟนมาถ่าย รูป TikTok ใช่พี่เลิฟป่ะวะทุกคน พราวซี่แหลงอ่านไม่ออก ขอโทษด้วยครับ เฮ้ยยังมีอีกเหรอตู้สติกเกอร์เนี่ย เฮ้ยไม่ใช่พี่เลิฟไอ้เหี้ยเอ้ยกูกูขอโทษ กูขอโทษทุกคน ก็ ทำอะไรผมไม่ได้อยู่ดีนะครับแต่กูก็ยิ้มไปเลยนี่หว่าเออช่างมันเถอะ ผมว่าคบหญิงมาเพื่อนกันวันสุดท้ายอ๋อเพื่อนกันไอ้เหี้ยกูคิดว่าแฟน เสียดายอะครับอือหือ ก็น่ารักดีนะทุกคนนะครับก็น่ารักดีแล้วไงวะเฮ้ยแล้วไงวะเฮ้ย เออ ต่อไอ้สัตว์ แล้วมั่งคืออะไรวะ ทำไมเขาหล่อจังวะทุกคนทำไมเขาหล่อจังวะ ไอ้เหี้ยเขาหล่อมากเลย ไอ้เหี้ย หล่อมาก ไอ้เหี้ยแล้วก็กูไปชมเขาทำไมวะเออแต่กูก็ต้องชมว่าเขาหล่อจริง เออจริงไอ้เหี้ยหล่อหล่อหล่อยอมรับยอมรับหล่อหล่อ โอเคกดหัวใจให้แล้วกันนะครับหล่อหล่อยอม เอาจริงนะกูมาส่องสาวกูไม่ได้มาดูคู่นะเว้ยมันอื้อหือ ไอ้สัสเอ้ยงูหงหงิดว่ะ
อันนี้เลขอะไร
อะไรอะ
โอเคเทสำลีลงไปตรงนี้นะ
ตักไป
แล้วก็เดี๋ยวเขาเอาถ้วยแล้วก็ช้อนให้ตัวตักนะ ถ้าตักได้เอาไปก้อนละสามร้อยบาทนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโอเคเริ่มให้เวลาสามสิบวินาทีตักได้เลย ตักได้เลยจ้า
ไม่เข้าอี
เอาถ้าตักได้เอาไปก้อนละสามร้อยจ้า อุ้ยได้เยอะมากเลยอ่ะ เยอะมาก ได้เยอะมาก เยอะมากแต่เต็มถ้วยแล้วจ้า เยอะมากจะหมดเวลาแล้วนะจ๊ะเก้าแปด
เอ้ย เฮ้ย อะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย กูดูอะไรอยู่ ไอ้เหี้ยกูดูอะไรของกูวะ เฮ้ย ได้เหรอ ดูอะไรเนี่ย บ้าบอ อะไรอ่ะ โอ้โห ขอไม่ดูอันนี้ได้ปะ อยากดูดูดูโปรไฟล์อะทุกคน อู้ อู้หู โอ้โหเย็ดเค กูว่าสาวอีสานไว้ทุกคน เนี่ยคนอีสานหมดเลย
มองว่าเธอเป็นไงแต่ว่าฉันกับมองเธอเป็นแบบนี้
เอาหัวใจผมเลยครับ น่ารักชิบหายเลยสัส เฮ้ยทำไมไม่กดหัวใจให้ ไม่ได้ไม่ได้ระดับกูแล้ว โอ้โหดี ดี ไม่มีคำบรรยายครับผมโอเคครับผม เอาละครับทุกคนก็ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาดูคลิปวันนี้นะครับอาจจะ พูดกระตุกกระตุกกระตักนิดนึงนะเพราะว่าผมอ่า ไม่ได้ถ่ายคลิปสี่วันแล้วนะครับก็คือนานอยู่นะแล้วก็แบบ ก็กลับมาถ่ายให้แล้วนะครับก็โอเคนะครับถ้าคลิปนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยกับทุกคนกันด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมช่วยกันฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับถ้าทุกคนชอบคลิปนี้นะครับกดไลค์กับผมด้วยนะครับแล้วกด subscribe กันด้วยนะทุกคนนะและอย่าลืมกด ตรงนี้นะครับผมกดอะไรรู้ป่ะ ก็บอกไปแล้วไงให้ตัดต่อขึ้นให้ละกันเนี่ยกดเนี่ย เออไปโหลดกันด้วยเออ นะครับและถ้าคนชอบสาวคนไหนก็คอมเมนต์กันมาได้นะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ อี พี นี้ผมรู้สึกว่าเรายังไม่เริ่มแล้วกันเนาะเออการแบบ เขาเรียกว่าอะไรห้ามเขินเอาไว้เริ่ม อี พี หน้าแล้วกันเพราะ อี พี นี้ผมรู้สึกว่า มันเจอแต่คู่กันอีกแล้วนะครับแบบ <laughs> แบบมึงเป็นคู่เป็นคู่กันเลยอะ แล้วกูก็ไม่มีแฟนกูก็ต้องมานั่งดูอ่ะเออ นะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเจอกัน อี พี หน้าแล้วกันนะครับผมโอเคครับไปครับผมเจอกันบ๊ายบายครับผม see you again tomorrow <laughs>